สวัสดีครับผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/bigliveblog และเว็บไซต์ ITCOOLGANG นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวอุปกรณ์ที่มีขนาดเล็กกว่าฝ่ามืออยู่แค่นี้ ถามว่าทำไมผมต้องถือมือถือตัวเองออกมาด้วย เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังหาอยู่ว่าอุปกรณ์ที่ผมจะรีวิวให้คุณดูนั้นอยู่ที่ไหนนั่นเองครับ มันมีขนาดเล็กมาก พร้อมแล้ว ผมจะเรียกมันมาแล้ว เรียกมาแล้วนะครับ อ๋อเจอแล้วครับอยู่นี่ครับ มันคือ Samsung Smart Tag นั่นเองครับ ตัวแค่นี้เล็กๆ น่ารัก แต่มันสามารถที่จะช่วยคุณหาของเจอ ไม่ว่าจะเป็นกุญแจบ้าน กุญแจรถ รวมไปถึงสัตว์เลี้ยง และก็รวมไปถึงกระเป๋าของคุณด้วยครับ มันใช้งานอย่างไร ฟีเจอร์เยอะแค่ไหน และภายในกล่องมีอะไรบ้าง ราคา 890 บาท คุ้มค่ากับการใช้งานของคุณหรือไม่ ไปรับชมกันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการแกะกล่องของ Samsung Galaxy Smart Tag นะครับ Smart Tag มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ ใครที่ซื้อ Samsung Galaxy S21 ไปก็คงจะได้ไปก่อนหน้านั้นแล้ว แต่ถ้าใครไม่ได้ไปก็สามารถหาซื้อได้ในราคา 890 บาทนะครับ ก็แน่นอนว่ามันติดซีลมาอย่างดี เพราะว่ายังไม่มีการแกะเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดกันเลยนะครับว่าพอตัดแล้วซีลจะเป็นอย่างไร เอาละครับ ตอนนี้เราแกะเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาดึงมันออกเลยนะครับ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มันก็จะออกมาประมาณอย่างไร ไม่รู้นี่ เป็นแบบนี้นั่นเองครับนะพอแกะเสร็จปุ๊บเราก็ดึงไอ้ข้างบนนี้ออกมา ซึ่งผมก็งงว่าแล้วทำไมเขาจะต้องทำไอ้ตัวนี้ก็ไม่เข้าใจ นะครับ เอาละพอเราแกะออกมาสิ่งที่เราจะพบก็คือเจ้าตัวนี้ครับ และนี่คือ Samsung Galaxy Smart Tag นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือของเขา นะครับ เป็น Quick Guide แล้วก็ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับ เนี่ยครับก็คือภายในกล่องของ Samsung Smart Tag ก็มีเท่านี้ครับ รูปร่างหน้าตานะครับของ Samsung Galaxy Smart Tag นั้นก็ออกแบบมาเพื่อ แขวนอุปกรณ์นะครับ แล้วก็มีปุ่มอยู่ข้างหน้านะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีด้านหลังนะครับ เป็นโลโก้ Samsung พร้อมกับตรงข้างล่างนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ เอาเหรียญ มางัดนะครับ หรือเอาที่จิ้มซิม อะไรก็ได้ที่มันสามารถที่จะงัดได้ เพื่อจะเข้าไปเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ สำหรับฐานนะครับใช้ก้อน 2032 นะครับ ซึ่งเป็นฐานกระดุมขนาดใหญ่ ส่วนการเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับของมันก็ต้องใช้โปรแกรมของมือถือ Samsung นะครับ เบื้องต้นตอนนี้ยังต้องใช้ของ Samsung ก่อนเพราะว่า มันจะต้องหา ในครั้งแรกเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเรากดค้างไว้ปุ๊บ แล้วเราก็มันจะถามว่า เฮ้ยมันมีอุปกรณ์ใหม่อ่ะสามารถเข้ากับ SmartThings ได้อ่ะ เอาไงครับ ก็กด add เข้าไปเลยครับ เนี่ยครับ กดปุ๊บ มันก็จะเข้าไปนะครับ ขออนุญาตแคปหน้าจอนิดนึงนะครับ เนี่ยครับมันก็จะมีก็บอกว่า เอ้ย ต้องการ Samsung Galaxy Smart Tag ต้องการใช้ Location นะครับ ก็กดไปนะครับ Agree เมื่อเข้าหน้าจอแบบนี้นะครับ ให้กดปุ่ม Start หลังจากนั้นเนี่ยมันก็คือจะให้เรากดปุ่มที่ตรงกลางนะครับปุ่มหนึ่งครั้ง นี่ครับ พอกดปุ่มเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะมีการเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ แล้วก็ Samsung Account นะครับ เข้ากับตัว Smart Tag นั่นหมายความว่าถ้ามันไปไหน ถ้าแบตเตอรี่มันยังเพียงพอ มันสามารถที่จะติดตามได้ ถือว่าเด็ดมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ เนี่ยครับ แล้วมันจะขึ้นมา อันนี้ให้เราตั้งชื่อว่าเราจะตั้งชื่ออะไร สมมุติว่าผมตั้งชื่อว่า Home Key หรือกุญแจบ้านนะครับพอตั้งเสร็จปุ๊บก็กดนี่ครับ แล้วมันก็รอประมวลผล พอรอประมวลผลเสร็จปุ๊บ เนี่ยเรียบร้อยแล้ว การเรียบร้อยของมันก็คือจะเข้ามาสู่โปรแกรมชื่อว่า Smart Thing Find นะครับ ก็คือในการค้นหานั่นเองครับ พอเรากด start ปุ๊บ เนี่ยครับ มันก็จะมีบอกว่า เฮ้ย tag มันต้องการอัปเดต หมายความว่าเจ้าตัวนี้มันสามารถที่จะอัปเดตซอฟต์แวร์ได้นั่นเองครับ เมื่อเรากดอัปเดตนะครับ มันก็จะมีการอัปเดตว่า เอ้ย ตอนนี้มันจะมีการอัปเดตเพื่อ ค้นหา เกี่ยวกับมือถือได้ด้วยนะครับ อันนี้ ไม่ได้มีแค่ค้นหาของนะครับ มันสามารถที่จะกดปุ๊บเนี่ย สามารถตามหาสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตได้ ถ้าเราลืมไว้ที่ไหน ส่วนวิธีการใส่นะครับ ผมจะยกตัวอย่างจากอันนี้ ก็คือเป็นกุญแจบ้านผมเองแหละ ผมก็จะมีอะไรห่วงๆเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะเอาห่วงเนี่ยครับ นี่ใส่แบบนี้ ปึ๊บเรียบร้อย มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของกุญแจบ้านเราได้อย่างง่ายดายเลยครับ ทีนี้เรามาดูสถานะกันนะครับ ถ้ามันบอกว่า status nearby หมายความว่ามันอยู่ใกล้ๆเรา เราสามารถกดดูแผนที่ได้นะครับ ว่ามันอยู่ในละแวกไหนนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะดูว่า เอ้ย ตอนนี้ Samsung Galaxy Buds Pro ของเราไปอยู่นู่นนะครับ ที่จริงอ่ะ Buds Pro อยู่กับผมแหละแต่ผมปิดนะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะติดตามนะครับ เนี่ยติดตาม Samsung Galaxy S20 FE นะครับ เคซูมนะฮะของเก่านะ ตัวนี้ก็คือติดตามของตัว Smart Tag นะครับ มันก็ขึ้นมาบอกให้คุณติดตามแบบนี้นะครับ มันจะมี 3 ปุ่มง่ายๆนะครับ อันนี้คือ search ก็คือ มันบอกว่าเอ้ย สัญญาณนั้นอยู่ใกล้แค่ไหนนะครับ สำหรับวิธีการค้นหานะครับ ง่ายดายมากครับ แค่ตอนนี้ผมได้เสกกุญแจบ้านผม ให้ไปอยู่ที่หนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากนี้มาก เพราะว่าผมจะให้คุณได้ฟังเสียงว่า เสียงในการติดตามนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือคุณกดปุ่มนี้ครับปึ๊บ
ระหว่างการค้นหาในรูปแบบนี้นะครับ คุณสามารถปรับระดับเสียงให้ลดลงมาหรือจะปิดเสียงก็ได้เช่นเดียวกันครับ
เนี่ยครับพอคุณได้ยินเสียงแบบนี้แสดงว่า ตัวของ Smart Tag นั้นอยู่ใกล้ๆแค่นี้ครับ หลังจากนั้นถ้าสมมุติว่าคุณกดแล้วถ้ามันอยู่คนละที่กันคุณสามารถกดปุ่ม Navigate ได้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าคุณอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน มันจะไม่สามารถให้คุณ Navigate ได้นั่นเองครับ แล้วก็สามารถที่จะให้มันร้องได้นะครับ สมมติผมให้คุณร้องเลยนี่ครับ ในกรณีที่ให้ร้องเนี่ยหมายความว่าคุณแค่ make sure ว่ามันอยู่ในห้องนั้นหรือเปล่า แล้วก็ถ้าสมมุติว่าคุณคิดว่ามันอยู่ตกอยู่ตรงไหนเนี่ยการค้นหาแบบนี้มันจะง่าย แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นการค้นหาด้วยการใช้แบบ nearby ก็คือว่ามันจะจับเรื่องของสัญญาณจาก GPS ทั้งตัว Smart Tag และก็ตัวของ มือถือว่ามันอยู่ location เดียวกันหรือไม่นะครับ เพื่อเป็นการทำให้เราสามารถค้นหาได้ง่ายมากขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้มันติดตามมือถือเรานะครับ เราก็สามารถกดปุ่มตรงนี้ได้นะครับ ก็คือว่าให้มัน double tap ในการติดตามอุปกรณ์นี้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ เราสามารถที่จะทำให้ Smart Tag ของเราไปทำงานอย่างอื่นได้อย่างเช่น ปิด Air Purifier นะครับ หรือว่าจะเป็นการปรับแรงลมนะครับ หรือการตั้ง Delay Action อะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถที่จะกด Hold นะครับ ในการสั่งงานได้ ในลักษณะเดียวกัน นี่ถือว่าค่อนข้างเด็ดมากนะครับ เนี่ยอย่างเช่นว่าเราต้องการ change โหมดต่างๆของ Smart Thing ก็สามารถทำได้นะครับ ผ่านตัวนี้ รวมถึงการตั้ง Noti นะครับ นอกจากนี้ยังมีเสียงเรียกเข้าที่ปรับได้หลากหลายรูปแบบด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยประมาณจะเป็นแบบนี้ครับสิ่งที่เข้านั้นจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถเช็คสถานะแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ ว่าแบตเตอรี่ของมันนั้นอยู่ในเลเวลเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันจะบอกตามนี้เลยครับ ก็คือถ้าสูงกว่า 90 ก็คือเต็มนะครับ medium ก็คือ 90 ถึง 16 นะครับ 6 ถึง 15 เป็น low แล้วก็ ถ้าเป็น very low นี่ควรจะเปลี่ยนแล้วนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเองได้ ส่วนฟีเจอร์ในการติดตามอุปกรณ์นะครับ นอกจากการเปิดแล้วนะครับ ในตัวนี้ถ้าคุณมีอุปกรณ์อื่นๆ มันก็สามารถที่จะค้นหาได้เช่นเดียวกันนะครับอาทิเช่นตอนนี้ผมเลือกเป็น Samsung Galaxy Tab S7 Plus นะฮะ มันก็จะไปค้นหาแท็บนะครับ วิธีการก็คือว่าให้คุณกดปุ่มที่ตัวของ Smart Tag นะครับ และเดี๋ยวเสียงที่เข้าของตัวอุปกรณ์จะดังนะครับ เช่นอย่างนี้ครับ ฟีเจอร์ต่อมานะครับ นั่นก็คือเรื่องของการติดตามหามือถือนั่นเองครับ มันจะหาได้อย่างไรนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็คือเปิดฟังก์ชันอย่างที่ผมได้บอกไป แต่นี้ผมเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการก็คือคุณกด double tap 2ครั้งนะครับ 1 2 นะครับ สังเกตว่าโทรศัพท์จะดังนะครับ แล้วเราก็ให้ไปตามหาโทรศัพท์กันได้เลยครับ ซึ่งโทรศัพท์ตอนนี้ของผมนั้นอยู่ที่ ห้องน้ำนั่นเองนะครับ เมื่อเราเจอแล้วก็คือหยุดแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าอุปกรณ์นี้สามารถติดตามมือถือได้ แล้วก็ติดตามแท็บเล็ตได้นะครับ เห็นไปทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับ Samsung Smart Tag ตัวเล็กแค่นี้ ที่มาเปิดตัวพร้อมกับ Samsung Galaxy S21 Series แล้วก็รวมถึงหูฟัง Samsung Galaxy Buds Pro นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีก Smart Gadget ตัวหนึ่งที่ หลายค่ายก็เปิดตัวกันมาโคมๆแล้วนะครับ แต่ว่า Samsung ก็เลือกจะเปิดเหมือนกันในช่วงระยะเวลาที่อุปกรณ์ตัวนี้ มันก็เงียบหายไปนะครับ โดยมันสามารถเชื่อมต่อผ่านเทคโนโลยีชื่อว่าบลูทูธแล้วก็เป็นการจับสัญญาณ GPS ต่างๆได้นะครับ ก็ทำให้สามารถที่จะติดตามแล้วก็ตามหาอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงของมีค่าเช่นกุญแจบ้านกุญแจรถ แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่รักของคุณได้นั่นเองครับ กับราคาอยู่ที่ 890 บาทเท่านั้น แต่ถ้าสมมติว่าคุณอยากได้ก็อาจจะไปซื้อกับคนที่ซื้อ Samsung Galaxy S21 แต่ไม่อยากใช้มันนะครับ ในราคาที่ถูกกว่านั้นหน่อยหนึ่ง หรือจะรอพวก flash sale อะไรก็ได้ มันก็จะมีราคาที่ลดลงนั่นเองครับ ก็เป็นอีก gadget หนึ่งที่ผมแนะนำว่าสายขี้ลืม ไม่ควรพลาดเลยครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็พบกันใหม่กับคลิปรีวิวในครั้งหน้า ครั้งนี้ขอบคุณ Samsung ประเทศไทยที่เอื้อเฟื้อเจ้าตัวนี้มาให้เราได้ทดลองใช้นะครับ ในระยะเวลา อันสั้น แต่ก็ทำให้รู้ว่ามันมีความน่าสนใจแล้วก็สำคัญกับชีวิตเราพอสมควรเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ รวมถึงใน facebook.com/biglifebox และรีวิวตัวจริงใน itcoolgang.com ครับ